สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี มื้อนี้มา นาครับ เดี๋ยวสิไปยามลีพี่น้อง ไปเบิ่งลี ฝนตกแฮง ปลาลงลี อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง สิได้บ่ได้ครับ ได้พาไปเบิ่งพี่น้อง ปู๊น พู้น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 ไกลอยู่ โอเคครับ ไปเลย
จะได้เดียว ได้แล้วมันว่า
เขา บ่ได้ดำเด้อนี่ครับ เขามันโลน เอาโลด บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง ปีนี้สิเป็นปีแรกครับที่มา เต็มที่บัดนี้ พ่อพามายามลี ลีผาแยง มันหลายบ่ โอ้ มีแต่บักหอยพี่น้องเอ้ย
มันมีหญ้านำบ่ได้ ปลาเข็งมันก็อยู่เนี่ย ฮะ เอาคู่มา
นี่หอยกะปูพี่น้อง นี่หอย ล่ะ บรรยากาศน้ำไหลลงดี บ้านเฮา ฝนตกแฮงพี่น้อง นี่ ปลาซิวลงดี อู๋ปลาซิว นี่ก็ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ครับ เก็บผักอีตู่ ไปใส่หมกปลาซิวพี่น้อง ฝนตกแฮงพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ปลาลงลีผุ้น โบ้ ปลาซิว โอ้ครับ เดี๋ยวมากินกันพี่น้อง มาตั้งไฟบาน ตำบักถั่ว
สบายวะ เอ็ดนั่งไหนเอ็ดจะตรงนี้
อันนี้หยังซุปหน่อไม้ อูปลาซิว
แล้วเราจะบอกเองเด้อ
ผักแห้งๆ
แต่อย่าเพิ่ง
ซิวหดปลาซิวใหญ่ ซิวใหญ่ ไอ้โถ่
อิหยังอ่ะ เฮ้ยน้ำตกที่ไหลแห้งแท้ อิหยัง ยามดีบ่
มันมาฟาง
ไม่ไงมึงเตี้ย
นี่ เลี้ยงมันสิหลายค่ะตัวเนี้ย
เอาไส้อยู่อันนั้นเด้ไส้อยู่น้ำตก เด้ ลีมันเป็นลีไง
อยู่ห่วยบ่นั่น
น้ำตก
ห่วยบ่
เนี่ยที่ไล่กันลงไป
แก
เขามาสิอยากให้ลี่
ยังเหรอ